สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้พามาทำบุญนะคะ ที่วัดสระกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะคะ มีปราสาทหินนะคะ ด้วย วัดจัดได้สวยงามมากนะคะ มีวัดสระกำแพงใหญ่ด้วยนะคะ ปราสาทสระกำแพงใหญ่นะคะ เข้ามาโซนพระอุโบสถนะคะ ด้านนี้เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะคะ เพิ่งสร้างเสร็จค่ะ เป็นโถงนะคะ เหมือนท้องพญานาคนะคะ ทั้งปีกซ้ายและปีกขวานะคะ รอบพระอุโบสถค่ะ รูปปั้นสวยๆนะคะ เทพต่างๆค่ะ พระพุทธรูปปางต่างๆด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ มีหลายแบบนะคะ
สุราสีติพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุ
รอยพระพุทธบาทนะคะ นี่ค่ะ กราบพระประธานในพระอุโบสถนะคะ เที่ยวเข้ามาข้างในนะคะ ด้านในปราสาทนะคะ วันนี้เสร็จงานงานเร็วนะคะ ก็เลยมาเที่ยว เนี่ยค่ะ ด้านหน้ามองเห็นนะคะ จากปราสาทมองเห็นพระอุโบสถนะคะ
ทางลาดคนไอ้นี่ไง
ตัววัดสระกำแพงใหญ่นะคะ มีปราสาทอยู่ตรง ข้างในบริเวณวัดนะคะ และก็มีชุมชนอยู่ใกล้ๆนะคะ
ยกไปเลยนะ
นี่ค่ะ
ยกไปกราบขอพรจากหลวงปู่ท่านเลย
มาเที่ยวทำบุญนะคะที่นี่ได้นะคะ
ไม่ค่ะ ปิดเห็นไหม
ยกไปเลยนะ
อยู่ใกล้ ประมาณร้อยกว่าเมตรนะคะจากเส้นทางหลักสาย
ก่อน ก่อนห้าเมตตาห้าตาโต พุทธคุณที่
สุรินทร์ ศรีสะเกษนะคะ มีถ้ำนะคะ ให้ทำบุญด้วยค่ะ ทำบุญพระนะคะ ประจำวันเกิดนะคะ โซนตรงนี้ ซึ่งอยู่ด้านล่างของพระพุทธรูปนะคะ นาคปรกพันปีค่ะ นี่ค่ะ พระพุทธรูปนะคะ พระนาคปรก อายุนับพันปีนะคะ นี่ค่ะ มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้บูชาเยอะอยู่ค่ะ มีของนะคะ ของใหญ่ ต้นตะเคียนนะคะ ไม้ตะเคียนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ โซนนี้ไม่ได้ไปนะคะ เคยไปมาแล้ว สวัสดีค่ะ